สวัสดีครับ ครูชื่อนายยุทธชัยโยธี พนักงานราชการโรงเรียนบ้านสะเดาใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม สอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่หนึ่งครับ ซึ่งได้จัดกิจกรรม จัดประสบการณ์หน่วยสีลาวา เรื่องสีลาวาขึ้นโดยยึดกระบวนการ จี แพท ไฟว์ Step จุดประสงค์ของการจัดประสบการณ์คือ หนึ่ง เพื่อให้เด็กบอกสิ่งที่อยู่ในกล่องปริศนาได้ สอง เพื่อให้เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันได้ สาม เพื่อให้เด็กได้นำเสนอผลงานของตนเอง สาระที่ควรรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่าง สี ผิวสัมผัส และกลิ่นของดินภูเขาไฟ แนวคิด จังหวัดศรีสะเกษเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาไฟ ที่เคยปะทุลาวาในอดีต ส่งผลให้ดินในพื้นที่มีแร่ธาตุ เหมาะแก่การปลูกผลไม้ อีกทั้งผู้คนในท้องถิ่นยังนำดินเหล่านี้มาใช้ในการย้อมผ้า และเรียกสีที่ได้จากการย้อมผ้านั้นว่าสีลาวา สำหรับสื่อและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมได้แก่ หนึ่ง กล่องปริศนา สอง ดินภูเขาไฟ สาม วิดีทัศน์วิธีการย้อมผ้าและทอผ้าสีลาวา จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ซึ่งครูได้จัดกิจกรรมและประสบการณ์ให้กับเด็กอนุบาลหนึ่ง ตามกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพท ไฟว์ Step ดังนี้ สเต็ปหนึ่ง ขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล หนึ่ง เด็กใช้มือสัมผัสสิ่งของในกล่องปริศนา ดมกลิ่นในกล่องปริศนาที่ครูเตรียมมา โดยใช้คำถามต่อไปนี้ เด็กคิดว่าสิ่งของในกล่องปริศนามีพื้นผิวอย่างไร เด็กดมกลิ่นแล้วได้กลิ่นอย่างไรบ้าง สอง เด็กสังเกตและร่วมกันสนทนาประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งของในกล่องปริศนา นั่นก็คือดินภูเขาไฟ โดยใช้คำถามต่อไปนี้ เด็กเคยเห็นดินแบบนี้หรือไม่ เด็กเคยเห็นดินแบบนี้ที่ไหนบ้าง เด็กคิดว่าดินนี้มีสีอะไร สาม จากนั้นเด็กดูวิธีการย้อมผ้าและทอผ้าสีลาวาจากสื่อวิดีทัศน์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สเต็ป สอง ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ หนึ่ง เด็กร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับสีที่ได้จากดินภูเขาไฟ สอง เด็กร่วมกันคิดการตัดสินใจและเลือกวิธีการนำดินภูเขาไฟมาทำผลงานทางศิลปะ โดยครูให้เด็กนำเสนอความคิดอย่างอิสระ ครูมีหน้าที่ร่วมรับฟังและลงข้อสรุปถึงวิธีการทำศิลปะที่เด็กร่วมกันเสนอ สเต็ป สาม ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ เด็กร่วมกันวางแผนและออกแบบในการสร้างผลงานทางศิลปะจากสีดินภูเขาไฟ ครูมีหน้าที่ร่วมรับฟังและลงข้อสรุปถึงวิธีการทำสีจากดินภูเขาไฟ เพื่อนำมาทำศิลปะ เด็กร่วมกันเสนอ ซึ่งเด็กได้เสนอว่านำดินภูเขาไฟมาละลายน้ำ เพื่อนำสีออกจากดินให้ได้ เป็นสีลาวา แล้วนำไปทำผลงานทางศิลปะ นั่นก็คือการเป่าสี สเต็ป สี่ ขั้นสื่อสารและการนำเสนอ เด็กนำเสนอผลงานศิลปะ จากสีลาวา ถึงผลงานของตนเองว่าผลงานศิลปะชิ้นนั้นชื่อว่าอะไร และมีแนวคิดแรงบันดาลใจจากอะไรในการทำผลงานศิลปะ เช่นน้องหนามอิง บอกว่าผลงานของตนเองชื่อว่าตั๊กแตน เพราะมีแรงบันดาลใจมาจากการที่น้องหนามอิงได้ไปทุ่งนา แล้วเจอตั๊กแตนอยู่บนยอดหญ้า สเต็ป ห้า ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่า บริการสังคมและจิตสาธารณะ เด็กร่วมกันสรุปคำแนะนำของผลงานที่ได้รับ และร่วมกันปรับปรุงผลงานตามคำแนะนำให้ดีขึ้น และจัดแสดงผลงานที่ได้ปรับปรุงเสร็จแล้วในรูปแบบของนิทรรศการภายในชั้นเรียนครับสำหรับจุดเด่นและความแปลกใหม่ของผลงานชิ้นนี้นะครับ ดินภูเขาไฟเมื่อละลายน้ำแล้วจะได้น้ำสี ที่เรียกว่าสีลาวานำมาสร้างผลงานศิลปะได้และมีความสวยงามครับ ประโยชน์ของผลงาน เด็กได้เรียนรู้สีจากดินภูเขาไฟที่ละลายน้ำได้เป็นสีธรรมชาติ สามารถนำมาสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะได้ครับ ครับ จากการที่ครูได้จัดกิจกรรมและประสบการณ์ให้กับเด็กชั้นอนุบาลหนึ่งในเรื่องสีลาวา ซึ่งถือว่าเป็นองค์ความรู้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวในท้องถิ่น และเป็นอัตลักษณ์ให้เด็กได้เกิดประสบการณ์ใหม่จากสิ่งที่อยู่รอบตัว และเด็กได้ร่วมกันคิด และนำเสนอผลงาน ตลอดจนออกมาเป็นผลงานศิลปะ นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และจะนำไปสู่การจัดกิจกรรมและประสบการณ์จากสิ่งรอบตัวที่มีอยู่ในท้องถิ่นต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ